อ่าสวัสดีครับเด็กๆเนาะเดี๋ยวคุณครูกลับมาพาดูหน้าที่ ยี่สิบห้า กันอีกรอบหนึ่งนะครับ อ่าเนื่องจากว่ามีข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับเด็กๆเนาะหน้าที่ ยี่สิบห้า เนี่ยอ่าเขาบอกว่าให้อ่านและระบายสีฟ้าล้อมรอบคำที่มีรอควบนะครับอ่ารอเรือควบนะครับ และระบายสีเขียวล้อมรอบคำที่มีลอลิงควบนะครับอ่าคุณครูอธิบายไว้ว่าอักษรควบกล้ำเนี่ยคือพยัญชนะต้น สอง ตัวประสมสระเดียวกันนะครับ เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเนี่ยอ่า เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะครับ เสียงวรรณยุกต์ของพยางค์นั้นจะผันไปตามเสียงพยัญชนะตัวหน้านะครับอ่าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างคำศัพท์นะครับ ให้เด็กๆสังเกตเสียงนะครับ เดี๋ยวครูจะอ่านให้ฟังนะครับ อ่าคำว่ากรง ครัว ครก พริกพริก ใคร เกลือ กลัว ปลูก ใกล้ ไกล อ่า ทีนี้มาดูข้อคำตอบนะครับที่คุณครูเฉลยไว้เนาะอ่าทวนอีกครั้งนะครับเขาบอกว่าคำควบกล้ำเนี่ยคือพยัญชนะต้นสองตัวที่ประสมสระเดียวกัน เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะครับอ่านี่สำคัญนะครับ เวลาอ่านออกเสียงกล้ำเนี่ยต้องเป็นพยางค์เดียวกันนะครับเด็กๆอ่าทีนี้คำที่คุณครูนะครับเฉลยผิดเนาะอันนี้ต้องขอบคุณแม่น้องต้นหมากนะครับ คุณแม่น้องต้นหมากทักเข้ามานะครับเนาะอ่าให้คุณครูได้สังเกตนะครับคำว่าตะลิงนะครับเนาะอ่าตะลิงเนี่ยคำนี้มันออกเสียงสองพยางค์ใช่ไหมก็คือพยางค์ที่หนึ่งก็คือตะพยางค์ที่สองก็คือลิงใช่ไหมตะลิงเพราะฉะนั้นอ่าเขาบอกว่าคำควบกล้ำเนี่ยเวลาอ่านออกเสียงต้องกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นคำว่าตะลิงเนี่ย อ่ามันไม่ใช่คำควบกล้ำนะครับเด็กๆเนาะอ่าคุณครูเฉลยผิดไปนะครับ อ่าตะลิงไม่ใช่คำควบกล้ำนะครับ อ่าต่อมานะครับคำที่สองเนาะคำที่สองก็คือคำว่าข้าวหลามนะครับเนาะอ่าข้าวหลามขออาวอขาวไม่โทข้าวหอลออามอหลามนะครับเอ้า ข้าวหลามเนี่ยไม่ใช่คำควบกล้ำนะครับ เพราะว่ามีหอนำนะครับเนาะหอนำรอนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเป็นคำอักษรนำนะครับ ไม่ใช่คำควบกล้ำนะครับ เด็กๆเนาะส่วนอักษรนำอ่าคำอักษรนำเป็นยังไงเนี่ยนะครับ เดี๋ยวคุณครูจะพาเรียนรู้นะครับเนาะในโอกาสต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นคำว่าข้าวหลามนี่ไม่ใช่คำควบกล้ำนะครับ เด็กๆอ่าข้าวหลามไม่ใช่คำควบกล้ำนะครับอ่าทีนี้มาดูอีกหนึ่งคำนะครับที่คุณครูเฉลยให้ผิดไปนะครับ ก็คือคำว่าเมล็ดนะครับเนาะเมล็ดสังเกตนะครับ เด็กๆเมล็ดมีสองพยางค์นะครับ พยางค์แรกก็คือมะ พยางค์ที่สองก็คือเล็ดนะครับมะเล็ดเนาะอ่าคำควบกล้ำเนี่ยเขาบอกว่าเวลาอ่านออกเสียงนะครับ ต้องกล้ำนะครับ ออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นมะเล็ดอ่าออกเสียงสองพยางค์นะครับ มะเล็ดจึงไม่ใช่คำควบกล้ำนั่นเองนะครับอ่าสำหรับเด็กๆที่ทำมาแล้วนะครับ ไม่เป็นไรเนาะเพราะคุณครูเฉลยผิดเองนะครับ ก็ขอให้เด็กๆได้จำเอาไว้นะครับว่าคำควบกล้ำเนี่ยจะต้องออกเสียงกล้ำเป็นพยางค์เดียวกันนะครับอ่าขอโทษด้วยนะครับเด็กๆ แล้วก็ขอบคุณนะครับ แม่คุณแม่น้องต้นหมากนะครับที่ทักเข้ามานะครับเนาะอ่าขอบคุณนะครับเด็กๆขอโทษด้วยครับ สวัสดีครับ